อยากกินเมนูข้าวผัดครบรสนะครับ ต้องเมนูนี้เลยครับข้าวผัดต้มยำกุ้งครับ มีรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน แล้วก็มีกลิ่นของสมุนไพรอีกต่างหาก ตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเล็กน้อยนะครับ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ ใครไม่มีก็น้ำมันธรรมดานะ แล้วก็กระเทียมสับลงไปครับ ตามด้วยหอมแดงซอย ข่าซอย แล้วก็ ตะไคร้ซอยครับ นี่แหละครับ ไม่ต้องจดกันอยู่นะครับ ในส่วนของวัตถุดิบเชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปแหละครับ แล้วเราก็ผัดเครื่องทั้งหมดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ เครื่องสมุนไพรทั้งหมดตอนแรกส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว เชฟก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปอีกครับ เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยครับ ใบมะกรูดฉีกก็ส่งกลิ่นหอมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้เชฟจะใส่เพิ่มด้วย น้ำพริกเผาครับ ลงไปยีๆน้ำพริกเผาให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ให้แตกตัวออกมาหมดครับ สีสันของน้ำพริกเผาออกมาแล้วครับ ตามด้วยกุ้งลงไปครับ เชฟใส่ไปประมาณ 3-4 ตัวนะครับ แล้วแต่ความชอบ จะใส่กี่ตัวก็ได้ครับ น้ำพริกเผาแตกตัวดีแล้วนะครับ เชฟก็จะตามด้วยข้าวสวยอีกหนึ่งถ้วยลงไปเลยครับ ข้าวสวยเนี่ยเทคนิคก็ถ้าเกิดเป็นข้าวร้อนๆอยู่ เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นให้เย็นก่อนนะครับ ถึงเวลาผัดแล้วข้าวก็จะได้ร่วน
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน สูตรข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
คราวนี้ก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็พริกจินดาซอยครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ
หมดหมดทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอมหอมครัว
ผัดจนเข้ากันดีแล้วนะครับ คราวนี้เชฟก็ดับแก๊สเลยนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับต้มยำของเราครับ ในส่วนของเนื้อสัตว์นี่จะใส่เป็นปลาหมึกเพิ่มเติมลงไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็มีไข่ต้มผ่าซีกกินอีกสักหน่อยนึง
เชฟจอมหอมครัว
เวลาจัดเสิร์ฟก็มีแตงกวา มีผัก มีมะนาวนะครับ เพิ่มเติมลงไปนะครับ เป็นเมนูที่ทำกันง่ายๆนะครับ แต่พอจัดออกมาแล้วเนี่ย แล้วก็รสชาติเนี่ยเลิศหรูเลยทีเดียวครับ ถ้าไม่เชื่อเชฟนะครับ เย็นนี้ลองทำตาม ลองทำกินกันดูนะครับ อร่อยไม่อร่อยยังไง ลองมาบอกเชฟด้วยนะครับ รอฟังอยู่ครับ สวัสดีครับทุกๆคน